สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผมเครื่องช่วยเดินอัตโนมัตินะครับสำหรับนะครับน้องที่กำลังเห็นตัวเครื่องอยู่ณขณะนี้นะครับผมจะเป็นส่วนของระบบควบคุมของเครื่องช่วยเดินอ่าเครื่องช่วยเดินอัตโนมัตินะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยตัว control นะครับ บนตัว control เนี่ยนะครับหรือว่าตัวควบคุมเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมด สาม ปุ่มด้วยกันครับตอนที่เราออกแบบนะครับ ก็คือปุ่มแรกนะครับ ก็คือปุ่มในส่วนของ start หรือ stop เครื่องช่วยเดินนะครับ ปุ่มที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของ speed นะครับในการเลือก speed ทั้ง ห้า speed นะครับ ตัว speed เนี่ยก็จะเป็นหน่วยเป็นเมตรต่อเมตรต่อวินาทีนั่นเองหรือเมตร per sec นั่นเองครับส่วนปุ่มที่สามนะก็จะเป็นปุ่ม delay นะครับสำหรับปุ่ม delay เนี่ยเอาไว้เพื่อไว้สำหรับให้มอเตอร์นะครับทำงานเป็นจังหวะช้าหรือเร็วตามค่า delay เนี่ยที่เรานะครับได้ตั้งขึ้นไว้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเซนเซอร์นะครับของเราครับก็จะใช้เซนเซอร์อัลตราโซนิกครับเอาไว้สำหรับในการนะครับตรวจจับการเดินของผู้ใช้งานนะครับ ว่านะครับการเดินเนี่ยมีทั้งหมดกี่ครั้งแล้วนะครับ เราสามารถนำจำนวนครั้งที่เดินเนี่ยไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะอย่างเช่นการเก็บสถิติการพัฒนาของการเดินได้นั่นเองนะครับผม สำหรับหน้าจอนะครับก็จะเห็นว่าจะเป็นขนาดสี่บรรทัดนะครับขนาด ยี่สิบ ตัวอักษรสี่บรรทัดนะครับบรรทัดแรกนะก็จะเขียนว่าเป็นชื่อของเครื่องนะครับก็คือ Walker Help Machine นั่นเองหรือว่าเครื่องช่วยเดินนั่นเองนะครับ ส่วนบรรทัดที่สองนะครับก็คือ Speed Walker นะครับเราสามารถที่จะเซตเป็น นะในหน่วยของเมตร per sec ได้นะครับ โดยการกดปุ่มนั่นเองครับนะครับก็คือปุ่มนะก็จะมีตั้งแต่ นะฮะ หนึ่งเมตร per sec นะครับผม ห้า เมตร per sec นะครับ สิบ เมตร per sec นะครับแล้วก็ สิบห้า per sec อ่าสิบห้า เมตร per sec ครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ ยี่สิบ เมตร per sec นั่นเองนะครับผมส่วนปุ่มตรงกลางนะครับก็คืออย่างที่บอกไปแล้วก็คือค่าของ delay นะครับ delay เนี่ยก็คือสามารถตั้งได้ตั้งแต่หนึ่งนะครับสอง สามนะครับสี่แล้วก็ห้าได้นั่นเองครับผมนะครับก็คือในหน่วยของวินาทีนั่นเองก็คือ sec นั่นเองนะครับส่วนปุ่มอันแรกนะครับผมก็คือปุ่มโหมดของ start stop นะครับถ้าสมมุติว่าเรากดครั้งหนึ่งนะครับก็จะกลายเป็น start นะครับกดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็น stop ได้นั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้นะฮะเอาไว้สำหรับในการให้เครื่องนั้นหยุดทำงานแล้วก็ทำงานนั่นเองครับผมสำหรับการทำงานของเครื่องนะครับ นอกจากว่าเราจะกดปุ่ม start stop นะครับ เราก็สามารถตั้งค่าทีนี้นะครับในการทดสอบเนี่ยทางผมก็จะมีมอเตอร์นะครับ นี่คือมอเตอร์เอาไว้สำหรับในการประกอบกับตัวเครื่องนั่นเองครับว่า อันซึ่งมอเตอร์ตัวนี้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยรอบต่อนาทีนะครับใช้ขนาดสองโวลต์นะครับ ซึ่งมีแรงบิดก็คือมอเตอร์ตัวนี้จะเป็นเกลียวเกลียวตัวหนอนนั่นเองครับซึ่งจะมีแรงบิดเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับทำให้สามารถที่จะรับน้ำหนักนะครับผู้ใช้งานได้เยอะนั่นเองนะครับผมนี่คือมอเตอร์ละ ส่วนที่สองก็คือส่วนของหน้าจอของ ออสซิลโลสโคปนะครับทีนี้เนี่ยผมจะทำการวัดสัญญาณการทำงานของเครื่องนะครับ ว่าลักษณะเป็นยังไงครับแล้วก็สัญญาณตรงนี้นะครับไปขับมอเตอร์อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับขั้นแรกครับเราก็ตั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ สาธิตนะครับให้ตั้งเป็นอ่า delay สักหนึ่ง sec ก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ speed หรือว่าความเร็วเนี่ยก็จะประมาณ สิบ เมตรอ่ะเอาเอาอันแรกเลยดีกว่าครับก็คือ หนึ่ง เมตร per sec นะครับผมแล้วก็เริ่มอ่ะกดปุ่มเริ่มทำงานนะครับ ก็คือจากสถานะ stop นะครับก็กลายจะก็จะกลายเป็นสถานะ walk นั่นเองนะครับผมโดยมีทิศทางในที่นี้ผม fix ในโปรแกรมไว้ก่อนนะครับ ก็คือเป็นนะครับทิศทางทางด้านซ้ายนั่นเองนะครับผม นะทีนี้เนี่ยการ ที่จะทำให้นะครับตัวเซนเซอร์เนี่ยตรวจจับการเดินนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือสมมุติว่านะครับตัวเครื่องเนี่ยได้ทำงานแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็จะจ่ายไฟเข้ามอเตอร์นะครับ อ่าโอเค ตัวนี้นะครับเครื่องก็เริ่มทำงานแล้ว แต่ว่าตัวมอเตอร์เนี่ยก็จะทำการหมุนหยุดหมุนหยุดนะครับ ก็ต่อเมื่อนะครับมีการใส่เข้าไปในโครงแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีนะครับเซ็นเซอร์ไว้ในการ track รอบของมอเตอร์ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เนี่ยผมอันนี้ก็คือเครื่องเริ่มทำงานแล้วล่ะนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็จะลองสาธิตได้เอามือเนี่ยไปบังตัวเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับจำนวน C นะครับก็คือก้าวเดินเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับคือก็คือคล้ายๆว่าขาของเราเนี่ยไปตัดนะครับกับ ลำแสงของตัวเครื่องอัลตราโซนิกนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยก็จะขึ้นเรื่อยๆเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากดปุ่ม stop อีกทีนึงนะครับ ก็จะกลายเป็น เคลียร์นะครับ ก็คือก็แล้วก็จะเริ่มใหม่นะครับ เริ่มนับจำนวนใหม่นะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูที่หน้าจอ scope นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนค่าของ อ่า speed นะครับ อันนี้คือ speed อันแรกนะครับ ผมลอง speed ห้า เมตร per sec บ้างนะครับ ก็จะเจาะ ค่าความแตกต่างดูนะครับ อ่านะครับ pulse มันก็จะกว้างขึ้นก็คือทำให้มอเตอร์เนี่ยเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ผมลอง สิบ เมตร per sec นะครับอ่าก็จะกว้างขึ้นอีกนะครับ ก็คือยิ่งถ้าเกิดว่าความเร็วสูงเนี่ยนะครับ ความกว้างของ pulse หรือ pulse width modulator เนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นนะครับ อันนี้ สิบห้า แล้วนะครับ ก็คือจะมีผลทำให้นะมอเตอร์เนี่ยหมุนเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับตัวมอเตอร์ก็จะมีเซ็นเซอร์เอาไว้สำหรับนะครับตรวจจับรอบด้วยเช่นกันครับ เพื่อเอาไว้ในการคำนวณในโปรแกรมให้มันทำงานได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือว่าตรงส่วนนี้นะครับก็ทั้งระบบซอฟต์แวร์นะครับ ก็สมบูรณ์แล้วครับ น่าจะสมบูรณ์แล้วครับ แล้วก็จะไป calibrate กับส่วนของตัวโครงเครื่องช่วยเดินอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ นะครับถ้าเกิดว่าผมเอามือนะครับไปตัดเซ็นเซอร์ มือนี้ก็คือผมจะทดสอบเป็นขาก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทดสอบกับขาอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ นะฮะ อ่า สองนะครับ ก็คือมือผม ตัดลำแสงไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็หมายความว่าตัวเซนเซอร์ก็สามารถใช้ได้แล้วครับ เมนูการตั้งค่าอะไรต่างๆ ก็ใช้ได้หมดแล้วนะครับ ตรงส่วนนี้มอเตอร์ ตัวขับมอเตอร์ข้างในก็ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เหลือแต่ประกอบเข้าตัวโครงนั่นเองนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอนะครับ ตัวควบคุมของเครื่องช่วยเดินนะครับ ผมสำหรับวันนี้สวัสดี